ครับแต่โช้คเนี่ยเป็น monotube เหมือนกันนะครับทั้งของเดิมกับของใหม่ที่เปลี่ยนเข้าไปนะครับแต่ของใหม่มันดีขึ้นไปกว่านี้เพราะว่าหนึ่งมันมีในเรื่องของตัว sub tank เข้ามานะครับ sub tank ก็คือไอ้กระบอกแก๊สที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ย มันช่วยค่อนข้างเยอะนะครับเวลาพี่ๆ เดินทางไกลหรือว่าใช้งานนะครับในกึ่งเชิงออฟโรดหรือวิ่งบนถนนก็ตามนะครับ มันค่อนข้างที่จะเกาะถนนมากกว่ามันจะทำให้ตัวรถเนี่ยไม่กระด้างนะครับโช้คเดิมเนี่ยเวลาใช้เนี่ยของ Ford เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับเช้าๆเนี่ยถ้าเกิดเราสตาร์ทรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถ Ford หรือรถรุ่นไหนก็ตามถ้าพี่สตาร์ทรถตอนเช้าๆเนี่ย พี่จะสังเกตได้เลยว่ารถที่เราขับเนี่ย มันจะนิ่มนะครับมันจะนิ่มเหตุผลหนึ่งนะครับเพราะว่าโช้คเนี่ยมันยังไม่ร้อนนะครับเปิดมาเนี่ยโช้คมันเย็นนะครับผมเราวิ่งตอนเช้าๆเนี่ยโช้คนิ่มมากเราจะรู้สึกว่ารถเราเนี่ยนิ่ม smooth มากแต่พอเราขับไปสักพักหนึ่งโช้คมันเริ่มทำงานโช้คมันเริ่มร้อนนะครับมันเริ่มมีอากาศเข้าไปในไอไอกระบอกสูบกระบอกเนี้ยนะครับของตัวเดิมอะครับทีนี้ไอกระบอกสูบทีเนี้ยมันไม่มีตัวแก๊สที่เป็นตัว sub tank เข้ามา อ่าละลายอากาศอะไรพวกนี้เพิ่มความเย็นนะครับโช้คมันเลยมีความกระด้างขึ้นถ้าเกิดใครหลายๆคนที่แบบขับรถลองสังเกตดูนะครับเช้าๆกับบ่ายๆอะไรพวกนี้บ่ายๆเราจะรู้สึกว่าอ้าวรถเราแม่งเริ่ม เริ่มไอ้นี่แล้วเริ่มกระด้างแล้วเริ่มขับแล้วมันเริ่มกระด้างแล้วมันเริ่มแข็งแล้วอันนี้คือข้อเสียนะครับเพราะว่าโช้คเดิมเนี่ยมันไม่ได้ให้ตัว sub tank เข้ามานะครับแต่ของ Profender เนี่ยเขามีเพิ่มตัว sub tank อันนี้ก็คือข้อดีที่ทำให้โช้คมันดีขึ้นนะครับผมอันนี้ผมมองในส่วนข้อดีตรงนี้แล้วกันมันมาช่วยระบายไออากาศอะไรตรงนั้นเนี่ยให้อากาศเนี่ยมันเย็นนะครับแก๊สเนี่ยมันทำให้มันเย็นโช้คมันเลยมีความ smooth อ่าต่อเนื่องไม่ว่าเราจะใช้งานหนักแค่ไหนก็ตามนะเพราะว่ามันระบายพวกเนี้ยได้ดีกว่านะครับผมอ่านี่คือข้อดี